สวัสดีครับหมอกอล์ฟครับนายแพทย์สิทธา
สวัสดีครับ
ลิขิตนุกูล
หมอไอซ์ครับนายภัทรพลทับกฤษครับ
มาแล้วนะครับ มาเจอกันแล้วนะครับ กับรายการฮิตติดหมอวาไรตี้สุขภาพอารมณ์ดีนะครับ
ฮิตติดหมอครับ
ที่คุณผู้ชมมีส่วนร่วมได้ที่เบอร์โทรศัพท์
026368134-5 ครับ
ใช่แล้วครับผมน้องไอซ์เล่ามา
ครับผมเนี่ยพี่ก๊อฟช่วงนี้เรียนหนักมากเลยสอบก็เยอะเนี่ยพี่ไม่มีเวลาไปเที่ยวเลยครับพี่
<laughs> แอบหัวเราะเยาะดีกว่า <laughs> นี่สอบบ่อยนี่ยังอยู่ชั้นเดิมป่ะเนี่ย
อย่ามาหัวเราะเยาะผมสิครับพี่ ไม่ใช่พี่
อ๋อสอบเลื่อนชั้นไปเรื่อยอ๋อสอบไปเรื่อยๆนะฮะ
สอบเรื่อยๆสอบเลื่อนชั้นพี่ครับ ผมสอบเลื่อนชั้นใช้ภาษาแบบโบราณมากพี่
<laughs> ตามวัยตามวัยนี่โชคดีนะครับที่พี่นี่แบบว่ามีความสุขนิดนึงคือได้ทำงานไปด้วยและได้ผ่อนคลายได้เที่ยวไปด้วยนี่
อ่าอ่า นายฉามากๆเลยพี่อ่ะไหนๆพี่ก็ไปเที่ยวแล้ว
ครับ
ของฝากพี่
เอาของฝากเหรอ
ครับพี่
เก็บไว้ให้คุณผู้ชมดีกว่าเอาของที่ระลึกมาให้คุณผู้ชมเพียบเลยครับวันนี้ติดตามโฟนอินกับเราดีๆส่วนน้องไอซ์เดี๋ยวมีภาพสวยๆมาฝากกันนี่
อ่า โอเคผมควรจะพอใจในสิ่งที่ผมได้ใช่ไหมโอเคครับ
แน่นอนครับดีมากเลยครับน้องครับ
อ่างั้นวันนี้ช่วงแรกของเรามีอะไรครับพี่ก๊อฟ
ช่วงแรกนะครับละครดังหนังอินเทรนด์นะครับที่น้องๆเขาส่งเข้ามาประกวดในโครงการฮิตติดจอในใจคุณครับวันนี้ครับเสนอละครล้อเลียน
ครับผม
hormones ครับ hormones ของเขาเป็นวัยรุ่นอะไรกันยังไงแต่อันนี้เป็นวัยเชื้อราในร่มผ้าจ้ะ
อ่า น่ากลัวจังเลยพี่ก๊อฟ
น่ากลัวใช่ไหม
<laughs> น่ากลัวฮิตติดกระแสเหรอครับพี่ก๊อฟ
ฮิตติดกระแสครับก็อย่างที่บอกครับผมจะพาไปเที่ยวทั่วไทยเลยนะครับวันนี้เราไปกันถึง4ที่เลย
โอ้น่าสนใจมาก
นี่เอาให้แบบเด็ดๆไปเลยนะครับรายการอื่นก็ไปเที่ยวต่างประเทศเราไทยเที่ยวไทยนะครับ4ที่นะครับซึ่งก็มีตั้งแต่อัมพวาปากช่องเทพสถิตแล้วก็ห้วยยอดนะครับที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรเดี๋ยวต้องติดตามกันแล้วจะบอกอีกทีว่ามีภาพประทับใจกิจกรรมดีๆอะไรกันบ้างของน้องไอซ์บ้างดีกว่าฮิตติดใจ
ครับผม อ่า ฮิตติดใจของผมเนี่ยพี่ก๊อฟไปเที่ยวมาเยอะแล้วเนี่ยช่วงนี้ดูค้ำๆไปหรือเปล่าพี่เออ
เอ้ยไม่ได้โดนของนะ
ผมมีตัวช่วยไหมครับดีสกินถ้าเกิดผิวหมองคล้ำฝ้ากระต้องใช้ดีสกินครับพี่ก๊อฟ
ฮะ ครับ อ๋ออย่างนั้นเลยนะครับแล้วฮิตส่งท้าย
ฮิตส่งท้ายจะเป็นคลิปสุขภาพฟันครับผมจากพี่หมออ้วนเหมือนเดิมครับผม
ครับผม ครับแน่นอนคุณผู้ชมทุกเบรกสามารถโทรเข้ามารับของรางวัลเราได้แต่ตอนนี้ไม่รอช้าครับเข้าสู่ช่วง
ฮิตติดจอครับ
แหมเป็นวัยรุ่นนะ hormones มันก็พลุกพล่านนะครับเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงครับไปดูละครล้อเลียนของเรากันเลยครับ
ครับพี่ ใช่ครับ
hormones เชื้อราในร่มผ้านะครับวัยเชื้อราในร่มผ้าเชิญชมครับ
อ่า ในร่มผ้า ครับผม
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
คือ หนูมาหาซื้อยาทาสังคังนะคะ
ฮะ เป็นสังคัง สกปรก โสโครก อิตุ๊ด พ่อแม่รู้จะว่ายังไง
คุณหมอคะ หนูเป็นสังคังนะคะไม่ได้ไปฆ่าคนตาย
ไม่ต้องทำหน้าจะร้องไห้ ไปรอที่เคาน์เตอร์ เป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่
3 วันที่แล้วค่ะ
ไม่ หนูอ่ะเป็นกระเทยตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เกิดค่ะ เกี่ยวกันไหมคะ
ไม่เกี่ยวหรอกอ่ะ นี่เป็นยาฆ่าเชื้อ เอาไปทาซะ หลังอาบน้ำเช้าเย็น
แล้วหนูจะรู้ได้ไงคะว่ามันจะหาย
ก็ทาติดต่อกัน 3-4 สัปดาห์ ถ้าเกิดแผลแห้งแล้วอ่ะ ให้ทาต่อเนื่องอีก2 วัน เข้าใจไหม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว
คะ
หนูยังไม่จ่ายตังค์
<laughs> ขอโทษนะคะ ครบนะคะ
เดี๋ยว
อะไรอีกคะ
อย่าลืมนะ ทำตัวให้สะอาด อย่าใส่กางเกงในเปียกล่ะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับจบไปแล้วอย่าไปดุแบบนี้เขานะ
พี่ โอ้ยชีวิตจริงผมไม่ดุขนาดนี้นะครับ
สงสารเด็กๆเขาเขาจะมาปรึกษาหน่อยนึง
เดี๋ยวเขาจะไม่กล้าเนาะอืมใช่ครับ
นะครับเอาใครที่สนใจทำคลิปล้อเลียนละครอย่างนี้ทำยังไงดีครับชิงเงินด้วย
ก็ติดตามรายละเอียดได้นะครับที่ Facebook คุณหมอกอล์ฟคุณหมอสตอรี่นะครับหรือว่า
ครับ ครับ
www.mohgolf.com mohgolf ครับผม
ใช่ครับชิงเงินรางวัล 50,000 บาทนะครับตอนนี้ยังส่งเข้ามาได้อีกคลิปไหนที่เอาเข้ามาโปรโมทในรายการแล้วนะครับชอบไปกดไลค์กันได้ไปกดวิวกันได้นะครับเราเอาคะแนนให้เขาเยอะๆแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะได้เป็น1ใน5ของผู้ได้รับรางวัลด้วยเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ ครับผม ใช่ ใช่ เงินรางวัลสูงสุดถึง50,000 บาทเลยครับผม
ครับช่วงนี้พักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวทั่วไทยกันกับ4จังหวัดที่หมอกอล์ฟจะพาไปเที่ยวครับพักเบรกสักครู่ครับ
ครับผม